สวัสดีครับ อยู่กับ Isuzu นะฮะ ตัวนี้เป็น Isuzu All New นะครับ Space Cab ทำกุญแจรีโมทสไตล์ Smart Key นะฮะ กดแบบนี้ฮะ กดตรงโลโก้นะฮะ กดปุ๊บ แล้วกดพับได้เลยนะครับ แบบนี้ ทดสอบระบบนะฮะ หลังจาก wiring เรียบร้อย กดล็อกนะฮะ กดล็อกไปแล้วนะฮะ กดคลายล็อกฮะ เรียบร้อยฮะ ต่อไปกดสตาร์ทนะครับ นี่ฮะ กดปุ่มนะครับ แล้วก็มาสตาร์ทรถนะฮะ แบบนี้ฮะ นี่เลยนะฮะ โอเคสำหรับลูกค้าเรานะฮะทำกุญแจรีโมทกับเราเรากัดดอกให้ฟรีนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินค่ากัดดอกอีกแล้วนะครับ พับเก็บสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหากุญแจนะครับ ทำเป็นกุญแจรีโมททรง smart key แบบนี้สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ inbox ได้เลยนะฮะ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ชื่อเดียวกันเลยนะครับ แบบนี้สวยนะครับเข้ารูปที่สำคัญก็คือไม่ต้องเสียค่ากัดดอกแล้วนะครับ ไขประตูก็ได้นะฮะ พร้อมกับสตาร์ทก็ได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ